ดูแลรักษาลำราง ยังไงก็อยากจะให้ ท่านนะครับดูเรื่องลำราง วัดเขตกำหนดเขตให้ดีนะครับอย่าพลาดเหมือนเกษตรรุ่งเรือง ซึ่งรุกที่ลำรางสาธารณะไปแล้วต้องถูกฟ้องให้คืนลำรางสาธารณะอันนี้คือสิ่งที่ ควรจะไปศึกษาเพิ่ม นะครับ และในส่วนที่คำมั่นสัญญาวันนี้มาทวงคำมั่นสัญญาและเห็นแล้ว ว่าโฟเทียและบูเทคทำตามคำมั่นสัญญา ผมเคยบอกว่าพื้นที่ติดแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเป็นที่ของบูเทค นะครับขอให้คงสภาพความเป็นป่าไว้ ซึ่งวันนี้มาทวงตามสัญญาและเห็นแล้วครับว่าท่านทำตามสัญญา ในเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารก็ดีนะครับ วิสัยทัศน์ของ วันนี้ต้องชมโฟเทียหน่อยนะครับที่ปรึกษาก็ดีนะครับที่ปรึกษาเป็นโฟเทียเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจในข้อคิดเห็นของพวกเรา นะครับแล้วก็จากผลงานที่ผมตามดูบูเทคและโฟเทียมานานนะครับก็มั่นใจ ได้ว่า ท่านเป็นคนมีคุณธรรม แต่ นะครับถ้าวันไหน ท่านไม่ทำ ผมในฐานะผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดฉะเชิงเทราและชลบุรี ผู้ที่ เขาเรียกว่าสารตั้งต้นแห่งความเดือดร้อนนะ ผมก็จะต้องมีการระดมมวลชนตามสไตล์ของผม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจับตา